สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสิทธิบิบาลนะครับเียงครับผมได้มีโอกาสอ่านเอกสารเกี่ยวกับเรื่องทางฝ่ายจิตวิญ,ญญาณอธิบายพระคมภีตอนหนึ่งครับในชาวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในพระธรรมกัาฑวิถีบทที่33นะครับซึ่งเกือบทั้งบทเนี่ยเวลาที่เราอ่านพระคมภีบทนี้ครับหลายหลายคนก็ข้ามไปเพราะว่าบททั้งบทนะครับเป็นชื่อของสถานที่40สถานที่ด้วยกัน ก็คือเป็นการบันทึกระยะการเดินทางแผนการเดินทางเส้นทางเดินของคนอิสราเอลตั้งแต่เมืองรามเซสไปจนถึงที่ราบโมอับซึ่งแท้จริงแล้วนะครับเป็นสถานที่ที่จริงๆแล้วเดินทางใกล้นิดเดียวแต่เพราะเนื่องจากว่าคนอิสราเอลนั้นกบฏในถิ่นธรกันดานพระเจ้าก็เลยให้ไปฝัดร่อนเอาคนรุ่นที่ออกมาจากอียิปต์นั้นเสียชีวิตให้หมด ใช้เวลา40ปีครับแล้วคนรุ่นใหม่ที่เกิดในถิ่นทุรกันดารน,นั้นก็จะได้เข้าในแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั่นเองพี่น้องครับแม้ว่าในบทนี้ลายชื่อสถานที่ต่างๆนั้นไม่ได้เป็นที่น่าสนใจอ่านผิวเผินนั้นก็ดูเหมือนไม่มีอะไรสำรักสำคัญเป็นแค่ชื่อสถานที่เฉยๆซึ่งเป็นตัวที่อ่านยากด้วยครับและไม่คุ้นเคยแตะเป็นเช่นทางการเดินทางวกว,วนวน,นเวียนไปมาในถิ่นทรกันดาร 40ปีนั่นเองแต่พี่น้องครับพระเจ้าสั่งพระเจ้าสั่งให้โมเสสบันทึกชื่อสถานที่ตามระยะเวลาการเดินทางที่ผ่านมาอะไรคือเหตุผลของพระเจ้าครับที่พระเจ้าให้โมเสสบันทึกและการที่โมเสสนั้นจะต้องย้อนความทรงจําบันทึกสําหรับท่านเองนั้นก็คงไม่ง่ายนะครับย้อนความทรงจํากลับไปถึงบรรดาแรกที่ผ่านมาเนิ่นนาน,านเกือบ40ปีนั่นเอง ไม่มีจุดเช็คอินนะครับไม่มีที่พักริมทางนะครับและไม่มีกล้องถ่ายรูปบันทึกภาพความทรงจําแต่เป็นการนั่งลงบันทึกโดยใช้ความทรงจําใช้เวลาคิดทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาตลอดจนเวลาที่ผ่านมาซึ่งการหวนกลับไปสู่อดีตการมองย้อนกลับส่อดีตนั้น เกิดประโยชน์กับโมเสสเองและทําให้เมื่อโมเสสบันทึกแล้วประการแรกครับโมเสสเห็นตัวเองเวลาที่โมเสสบันทึกทําให้ท่านย้อนลําลึกเหตุการณ์ต่างๆเป็นสิ่งีน่าชื่นใจนะครับสำหรับโมเสสสาหรับการเดินทางอย่างใกล้ชิดกับองค์พระบุญเจ้าพระยาวเก้าต่อเก้าวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีถึง40ปี้วยกัน แน่นอนครับมีความทรงจำที่ดีเกิดขึ้นในทุกๆสถานที่และความทรงจำที่ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติส,สิบปอปะการที่เกิดขึ้นในอียิปต์การข้ามทะเลแดงน้ำขมที่ดื่มได้ที่มารามานาที่ถูกจัดเตรียมในถิ่นทุรก,กันดารตลอดชัยชนะในการทำสงครามที่ที่เรียกว่าเรฟีดิม การที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนรับพระบัญญัติ10บระการนกคุ้มที่เป็นแหล่งโปรตีนที่เคียงพอเสมอสําหรับชนชาติอิสราเอลสองล้านคนที่เดินทางอยู่ในทะเลทรายและอื่นอือีกมากมายครับมาถึงวันนี้ได้ยังไงนั่นคือสิ่งที่โมเสสนั้นเห็นตัวเองว่าแท้จริงแล้วอิสราเอลและตัวเองนั้นแท้จริงแล้วเอาไม่อยู่หรอกครับไม่เป็นความสามารถของตัวเอง สิ่งที่โมเสสเห็นตัวเองก็คือโมเสสได้พึ่งพาพระเจ้าโมเสสอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าครับเพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พูดกับโมเสสบอกกับโมเสสในอพยพบทที่3ามข้อสิบอกว่าเราอยู่กับเจ้าแน่จึงทําให้โมเสสสามารถทําการที่ยิ่งใหญ่นี้ได้พี่น้องครับเราเองอาจจะต้องมองดูตัวเองนะครับย้อนรับึกถึงเหตุการณ์ต่างๆและเราจะเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้า ก็โอบอุ้มคุ้มครองอุปการะเราเสมอเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจไม่น้อยกว่าโมเสสนะครับเมื่อเราเดินใกล้ชิดกับพระเจ้าก้าต่อก้าวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีปีแล้วปีเล่าพี่น้องครับเรามีความทรงจําที่ดีๆเกิดขึ้นไหมครับในสถานที่ต่างๆเมื่อชีวิตของเราตกต่ําลงเราเห็นพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นไหมครับเมื่อเราเจ็บป่วยไม่สบาย เราเห็นพระหัสแห่งการบำบัดรักษาอยู่เหนือชีวิตของเราหรือไม่เมื่อคนที่เรารักจากไปเราเห็นการปลอบประโลมประโลมมาถึงชีวิตของญาพี่น้องและรวมทั้งเราด้วยหรือเปล่าเราเห็นถึงการจัดเตรียมที่เป็นพระนามหนึ่งของพระเจ้าคือเยาวายิเรจัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างที่เพียงพอเหมาะสมเสมอหรือไม่ชีวิตของเรานั้น ชนะบ้างแพ้บ้างในการทําสงครามฝ่ายจิตอิญญาแต่เรารู้ว่าพระวณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรานั้นทรงช่วยเราและพรรองทรงทําให้เราทั้งหลายอดทนและมีชัยชนะเหนือมารร้ายได้เมื่อไหรก็ตามที่เราพึ่งพระเจ้าเราได้รับชัยชนะเราจะเห็นถึงการทรงนําของพระเจ้าอัศ,ศจรรย์ใหม่ๆเสมอพี่น้องครับเรามาถึงวันนี้ได้อย่างไรพระสัญญา ของพระเจ้าที่บอกกับโมเสสก็เหมือนกับบอกกับเรานะครับว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราพระเจ้าอยู่กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเรารับเชื่อในพระเจ้าเมื่อเรารับปัสมาเมื่อเราบังเกิดใหม่เมื่อเราปรนนาตัวที่จะถวายแด่พระองค์จึงทําให้เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับพวกเราต้องเห็นตัวเองก่อนประการต่อไปครับโมเสสเห็นผู้คนมากมาย เห็นประสบการณ์เยอะแยะมากมายผู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างในทุกสถานการณ์ตลอดการเดินทางก็คืออาโรนนะครับอาโรนเป็นผู้ที่อยู่เบื mm ้องหลังสนับสนุนโมเสสจนวาระสุดท้ายของชีวิตไม่เพียงแต่เท่านั้นครับเรายังเห็นเยโธข้อตาของโมเสสที่ปรึกษาด้านการจัดระเบียบการบริหารจัดการทุกอย่างการจัดองค์กรของคนสองล้านคนที่เดินทาง ในถิ่นทุ่วกันดานเรร่อนวนเวียนไปมาถึง40ปีผู้คนต่างๆเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นโยชูวคาเลบผู้สอดแนมที่นำความหวังอันน่าชื่นใจและโยชูวผู้นำรุ่นหลังที่พร้อมจะทำภารกิจที่สำคัญพี่น้องครับชีวิตของโมเสสนั้นมีผู้คนร่วมเดินทางมากมายครับและมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายมีผู้ร่วมเดินทางร่วมสนับสนุน และในเวลาดียวกันก็มีผู้ที่ทําร้ายโมเสสผู้ที่ไม่ประสงค์ดีผู้ที่ใส่ร้ายป้ายสีทําให้โมเสสท้อแท้เสียกําลังใจแต่ในที่สุดผู้คนเหล่านี้ก็ล้มหายตายจากไปคนที่อยู่ด้วยกับโมเสสก็คือคนที่ในที่สุดสนับสนุนโมเสสครับเพียงนครับชีวิตของเราเห็นผู้คนที่พระเจ้าส่งเข้ามา เพื่อที่จะทําประโยชน์ร่วมกันเพื่ประโยชน์ให้กับเราผู้ที่รักเราผู้ที่อธิษฐานเผื่อเรามากมายหลายคนนะครับในเวลาเดียวกันเรามีเพื่อนเป็นพี่น้องในพระคริสต์เรามีผู้วุโสซ,ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณคนเหล่านี้พระเจ้าส่งเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อที่จะหนุนน้ําใจเราเพื่อที่จะส่งเสริมเราเพื่อที่จะสนับสนุนเราเรามีพี่เลี้ยงเรามีผู้ที่สร้างเรา นั่นครับนั่นคือผู้คนที่พระเจ้าประทานมาเคียงข้างในทุกๆสถานการณ์ตลอดการเดินทางชีวิตเส้นทางชีวิตของพวกเราพี่น้องครับในวันนี้พี่น้องเห็นใครไหมครับเราขอบคุณพระเจ้าสําหรับคนเหล่านั้นนะครับที่พระเจ้าได้ส่งส่งเข้ามางังขอบคุณพระเจ้าขอบคุณคนเหล่านั้นเราอาจจะลายทักทายไปนะครับและขอบคุณพระเจ้าโทรศัพท์ไปคุยกับท่านเหล่านั้นครับขอบคุณพระเจ้าที่ ท่านเหล่านั้นดูแลชีวิตของเราท่านเหล่านั้นให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมเราประการสุดท้ายครับโมเสสเห็นตนเองแล้วเห็นผู้คนรอบข้างโมเสสเห็นพระเจ้าครับพระพิบันทึกว่าเมื่อโมเสสถามว่าพระเจ้าชื่ออะไรแน่นอนครับเบื้องหลังบริบทความเป็นพระเจ้าหรือทำพระเจ้าในความคิดของโมเสส มันก็จําเป็นอยู่คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่โมเสสจะคิดถึงพระเจ้าในความคิดไมเซตของชาวอียิปต์เพราะว่าท่านเองนั้นเติบโตเป็นปรินเซอปอียิปต์มาก่อนขณะที่ท่านถามพระเจ้าว่าพระองค์ชื่ออะไรเพราะว่าเทพทุกองค์ในประเทศอียิปต์นั้นมีชื่อหมดครับแต่พระเจ้าไม่ได้ตอบว่าพระองค์ชื่ออะไรพระองค์ตอบว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น ซึ่งเป็นพระนามของพระเจ้าที่สำแดงกับโมเสสนะครับแต่ไม่ใช่ชื่อถามว่าชื่ออะไรนั้นจริงๆแล้วพระเจ้าไม่ต้องมีชื่อนะครับแต่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นพระเจ้าก็เป็นพระเจ้านั่นแหละความหมายว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นความหมายโดยลึกขึ้นกว่านั้นก็คือว่าเราเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเราเป็นพระเจ้าในอดีตชั้นใดเราเป็นพระเจ้าในปัจจุบันของท่านฉนนั้น และเราจะเป็นพระเจ้าของลูกหลานของท่านในอนาคตไม่ว่าอาดีตปัจจุบันในอนาคตเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้ซึ่งเราเป็นเช่ครับพระเจ้าผู้เป็นผู้ซึ่งเราเป็นนั้นพระเจ้าสำแดงกโมเสสพระเจ้าสนใจและห่วงใยทุกทุกที่ที่พระองค์นำครับทุกทุกอย่างที่พระองค์นำพรงค์ชงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ตั้งพันธสัญญา และกำหนดเงื่อนไขพันธัญญาเพื่อที่ให้ผู้ที่รักษาพันญานั้นจะได้รับพระพรของพระองค์เราจะเห็นนะครับว่าแต่ละสถานที่ตลอดเส้นทางที่พระเจ้านําโมเสและอิสาเอลนั้นไม่ใช่เป็นความบังเอิญครับแต่เป็นการยืนยันถึงความสัตว์ซื้อสัตว์จริงยืนยันถึงความรักเมตตาของพระเจ้ายืนยันถึงการทรงนาและการจัดเตรียมของพระเจ้าครับและนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ว่าพระเจ้าห่วงใยชนของพระองค์เสมอทรงทรงห่วงใยโมเสสและชนชาติอิสราเอลชันใดทรงก็ทรงห่วงใยเราซึ่งเป็นชนชาติประชากรของพระองค์และดูแลเราชันนั้นพี่นครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อห้านะครับยี่สิบเก้าข้อห้าเฉลยธรรมบัญญัติเราได้นําพวกเจ้าอยู่ในถิ่นทั่วกันดานสี่สิบปีเสื้อผ้าของเจ้าไม่ได้ขาดวินไปจากเจ้าแต่รองเท้าไม่ได้ขาดหลุดไปจากเท้าของเจ้า พี่้องครับโมเสสเห็นว่าพระเจ้าผู้เป็นซึ่งพระองค์เป็นนั้นรักษาสัญญาการทรงนำของพระองค์ไม่ขาดตกบกพร่องมีการอัศจรรย์แม้ว่าในถิ่นทุรกันดารแม้ว่าพวกเขานั้นไม่สามารถจะไปถึงแผ่นดินพันธสัญญาได้แต่สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเสมอเสอืเส้อผ้าของเขาไม่ได้ขาดวินนั่นหมายความว่าเขาไม่ตึงทอเสื้อผ้านะครับเขาไม่ตึงทอผ้าเขาไมา่ตัดเย็บเสื้อผ้า รองเท้าก็เหมือนกันครับไม่ต้องมีช่างซ่อมรองเท้าไม่ต้องซื้อรองเท้าใหม่เพราะไม่มีขายรองเท้าไม่ได้ขาดหลุดไปจากเท้าของเจ้าย้อนกลับไปอดีตโมเสสเห็นพระรารกิจของพระเจ้าเห็นการกระทําของพระเจ้าผ่านชีวิตของท่านเพื่อคนอิสราเอลเพียงครับและเป็นความจําเป็นครับที่เราจะต้องจดจํา40ปีของเราเป็น40ปีที่ตั้งแต่พวกเราเกิด จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าท่านจะ80ปี60ปี40ปี20ปีที่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นเอเบเนเซอร์ก็คือพระเจ้าทรงนําเราจนกระทั่งถึงทุกวันนี้หากเรามีโอกาสนั่งลงนะครับเงียบเงียบนิ่งนิ่งขอให้เรามองไปที่ชีิตของเราขอให้เรามองไปที่ผู้คนรอบข้างเราสถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆรอบข้างเรา และเรามองไปที่พระเจ้าถามว่าเราเห็นอะไรครับเราเห็นว่าพระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ไพศาลเหลือเกินความกรุณาความเมตตาความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นไม่เคยยั้งหยุดพระหัตถ์ของพระองค์ช่วยได้อย่างทันการและทันเวลาเสมอขอให้เราที่จะสงบนะครับและเราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันให้เราร่วมใจกันในฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของโมเสสได้เป็นตัวอย่างให้ข้าพงหลายถอดบทเรียนขณะที่ท่านมองเห็นตัวเองว่าท่านอ่อนแอถ้าไม่สามารถที่จะทําการใหญ่ของพระเจ้าได้พงศ์ได้ทรงหนุนจิตชูใจโมเสสขอพงศ์ได้ทรงโปรดนุนจิตชูใจข้าพงศ์ทั้งหลายประทานกําลังวังชาประทานสติปัญญาประทานความรู้ความสามารถที่เพียงพอ ในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้คนมากมายที่พระองค์ได้ทรงส่งเข้ามาทั้งเป็นผู้รับใช้เป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ที่สร้างและมีอิทธิพลกระทบกับชีวิตของพวกข้าพงษ์ทั้งหลายขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะอวยพรพี่น้องเหล่านี้ท่านผู้สวรเหล่านี้ที่มีส่วนในชีวิตของพวกข้าพงษ์ขอทรงโปรดเมตตานำพาด้วยและขอบคุณพระองค์ที่การที่กำลายเป็นสาวกของพระองค์ติดตามพระองค์ ทัหลายมองเห็นพระองค์ในชัดเจนและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นสัมพันธภาพที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีกับพระองค์ในทุกๆวันนั้นเป็นสมมติาพที่ขอพระองค์ได้ทรงปกป้องไว้ขอพระองค์พัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ทั้งหลายที่จะใกล้ชิดติดสินกับพระองค์คามากขึ้นเพื่อที่ทั้งหลายจะรู้พระทัยของพระองค์รู้เจตจำนงเจตนารมของพระองค์รู้พระประสงค์ของพระองค์เพื่อที่ทั้งหลายจะเดินทางชีวิตที่พระองค์ได้ทรงกําหนดไว้ ด้วยความชื่นชมินดีแม้ว่าจะทุกข์ยากลําบากแม้ว่าจะมีอุปสรรคขวางกั้นอยู่แม้ว่าจะมีโครคภัยไข้เจ็บแม้ว่าจะมีความเจ็บป่วยเจ็บปวดอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับเกียรติให้พระองค์จะเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาของพระองค์ด้วยความชื่นชมินดีและด้วยความไว้วางใจและการร,รักษาศรัทธาความเชื่อของไรลจนสุดปลายด้วยกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอํานวยพระพรพี่น้องทั้ทุกท่านนะครับ พบคุณใหม่วงพวกนี้สวัสดีครับทุกครั้งที่ย้อน